5 นิสัยของคนที่มีพลังดึงดูดสูง เคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางคนถึงดูน่าหลงไหล แค่เดินเข้ามาในห้อง ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่เขา บางคนไม่ได้ดูดีที่สุด ไม่ได้รวยที่สุด แต่กลับมีพลังบางอย่าง ที่ทำให้คนรอบข้างอยากเข้าใกล้ ความลับของพลังดึงดูด ไม่ได้อยู่ที่หน้าตา แต่เป็นนิสัยบางอย่าง ที่สร้างแรงดึงดูดโดยธรรมชาติ ลองจินตนาการถึงคนคนหนึ่ง ที่แค่ยิ้มให้ คุณก็รู้สึกดีขึ้นโดยไม่รู้ตัว แค่ฟังเขาพูด ก็รู้สึกมีพลังขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ไม่ใช่เพราะเขามีอะไรเหนือคนอื่น แต่เพราะเขารู้ว่า พลังดึงดูดที่แท้จริง ไม่ได้มาจากสิ่งที่คนอื่นมองเห็น แต่มาจากสิ่งที่คนอื่นรู้สึก คนที่มีพลังดึงดูดสูง มักจะเป็นคนที่เข้าใจตัวเอง เขารู้ว่าตัวเองเป็นใคร และไม่ได้พยายามเป็นใครที่ไม่ใช่ เขาไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ แต่กลับได้รับความสนใจโดยธรรมชาติ เพราะคนรอบข้างรับรู้ถึงความมั่นคงภายใน พวกเขาเป็นคนที่ฟังมากกว่าพูด ไม่ใช่แค่ฟัง แต่รับฟังจริง ทำให้คนที่อยู่รอบข้างรู้สึกว่าตัวเองมีค่า เขามีพลังงานที่ทำให้คนอื่นรู้สึกดี ไม่ใช่จากคำพูดหวานหู แต่จากการกระทำที่จริงใจ เมื่ออยู่ใกล้คนแบบนี้ จะรู้สึกสบายใจ โดยไม่ต้องพยายามทำตัวให้ถูกใจใคร พวกเขาไม่พยายามทำให้ตัวเองดูดี แต่กลับดูดีโดยไม่ต้องพยายาม เพราะเขายอมรับในตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ มีเสน่ห์โดยไม่ต้องสร้างเสน่ห์ คนรอบข้างจึงอยากอยู่ใกล้ โดยไม่ต้องมีเหตุผล พลังดึงดูดไม่ได้มาจากการสร้างภาพ แต่มาจากความจริงใจที่สัมผัสได้ และนั่นคือสิ่งที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย พลังดึงดูดไม่ได้มาจากการพยายาม หลายคนคิดว่า การทำให้คนชอบ ต้องพยายามทำตัวให้น่าสนใจ ต้องพูดเก่ง ต้องทำให้ตัวเองโดดเด่น แต่คนที่มีพลังดึงดูดสูงจริง กลับไม่ได้พยายามทำแบบนั้น พวกเขาแค่เป็นตัวเอง และใช้พลังจากภายใน ลองนึกถึงคนที่คุณรู้สึกว่า อยากอยู่ใกล้โดยไม่ต้องมีเหตุผล พวกเขาไม่ได้ทำอะไรพิเศษ ไม่ได้แต่งตัวหรูหรา ไม่ได้พูดคำคมให้ฟังตลอดเวลา แต่สิ่งที่พวกเขามีคือ พลังงานบางอย่างที่ทำให้รู้สึกดี ความเป็นธรรมชาติที่ทำให้รู้สึกสบายใจ เมื่อคุณอยู่ใกล้พวกเขา คุณรู้สึกได้รับการยอมรับ โดยไม่ต้องพยายามเป็นใครที่ไม่ใช่ นี่คือจุดที่แตกต่าง ระหว่างคนที่พยายามดึงดูด กับคนที่ดึงดูดได้โดยธรรมชาติ คนที่พยายาม มักจะเหนื่อย เพราะต้องแสดงบางอย่าง ที่ไม่ใช่ตัวเองตลอดเวลา แต่คนที่เป็นตัวเอง กลับมีพลังที่ดึงดูดโดยไม่ต้องฝืน เพราะเขารู้ว่าคนที่เหมาะกับเขา จะเข้ามาเองโดยไม่ต้องบังคับ พวกเขาไม่ไล่ล่าความสนใจ แต่กลับได้รับความสนใจ เพราะพลังงานที่พวกเขาส่งออกมา และนี่คือสิ่งที่ทำให้คนที่มีพลังดึงดูดสูง แตกต่างจากคนทั่วไป ความลับของพลังดึงดูดที่แท้จริง สิ่งที่ทำให้บางคนมีพลังดึงดูดสูง ไม่ใช่รูปร่างหน้าตา ไม่ใช่เงินทอง แต่เป็นบางอย่างที่ลึกกว่านั้น พวกเขามีพลังที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดี ไม่ใช่จากคำพูดสวยหรู แต่จากพลังงานที่ส่งออกไป พลังงานที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ แต่ไม่ใช่ความมั่นใจแบบโอ้อวด เป็นความมั่นใจที่สงบ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เมื่อเดินเข้าไปในห้อง พวกเขาไม่จำเป็นต้องทำตัวโดดเด่น แต่กลับเป็นคนที่ถูกสังเกตเสมอ เพราะพลังงานของพวกเขาทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย รู้สึกได้รับการยอมรับ พวกเขาไม่ได้ทำให้ใครรู้สึกต่ำต้อย แต่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกมีคุณค่า ลองคิดถึงคนที่คุณชอบอยู่ใกล้ พวกเขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรมาก แต่แค่ได้อยู่ด้วย ก็รู้สึกดีโดยไม่รู้ตัว นี่คือพลังที่ไม่ได้มาจากภาพลักษณ์ภายนอก แต่เป็นพลังจากภายใน ไม่ต้องพยายามเป็นใคร ไม่ต้องฝืนเปลี่ยนตัวเองให้ถูกใจคนอื่น แต่กลับทำให้คนอยากเข้าใกล้ คนที่มีพลังดึงดูดสูง รู้ว่าการเป็นตัวเอง คือสิ่งที่ดีที่สุดที่พวกเขามี พวกเขาเข้าใจว่า ความน่าดึงดูดที่แท้จริง ไม่ได้มาจากสิ่งที่ตาเห็น แต่มาจากสิ่งที่หัวใจรู้สึก พลังดึงดูดที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำให้คนชอบ แต่คือการทำให้คนรู้สึกดี คนที่มีพลังดึงดูดสูง ไม่ใช่คนที่พยายามเอาชนะใจทุกคน แต่เป็นคนที่ทำให้คนรอบข้าง รู้สึกดีเมื่อได้อยู่ใกล้ พวกเขาไม่ได้ทำตัวเป็นศูนย์กลางของความสนใจ แต่กลับได้รับความสนใจโดยธรรมชาติ เพราะพลังงานที่พวกเขาส่งออกมา พวกเขาเป็นคนที่ฟังอย่างแท้จริง ฟังโดยไม่รีบแทรก ฟังโดยไม่ตัดสิน ทำให้คนที่พูดรู้สึกว่า ตัวเองมีค่า ตัวเองเป็นที่เข้าใจ และตัวเองได้รับการยอมรับ พวกเขาไม่พูดเยอะ แต่ทุกคำที่พูด มีความหมาย พวกเขาไม่ได้แสร้งว่าเข้าใจ แต่เข้าใจจริง และเพราะความเข้าใจนี้เอง ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวเองได้ โดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลง พวกเขามีพลังดึงดูด เพราะไม่ได้พยายามดึงดูดใคร แค่เป็นตัวเอง แค่มีพลังงานที่จริงใจ พลังดึงดูดที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องของเทคนิค ไม่ใช่เรื่องของภาพลักษณ์ แต่คือเรื่องของความจริงใจ ที่คนสัมผัสได้ โดยไม่ต้องใช้คำพูด พลังดึงดูดที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำให้ทุกคนรัก แต่คือการเป็นตัวเองโดยไม่ต้องปรุงแต่ง คนที่มีพลังดึงดูดสูง ไม่ใช่คนที่พยายามให้ทุกคนพอใจ แต่เป็นคนที่มั่นคงในตัวเอง โดยไม่ต้องแสดงออกให้ใครเห็น พวกเขาไม่ต้องการการยอมรับจากทุกคน เพราะพวกเขายอมรับตัวเองแล้ว พวกเขาไม่พยายามเป็นคนดีเพื่อให้ใครชอบ แต่เป็นคนดีเพราะเลือกที่จะเป็น นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ เสน่ห์ที่ไม่ได้มาจากคำพูดสวยหรู แต่มาจากการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย พวกเขาไม่แข่งกับใคร ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร แต่แข่งกับตัวเองเมื่อวาน และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเสมอ ความมั่นใจของพวกเขา ไม่ใช่ความมั่นใจที่ต้องการการยอมรับ แต่เป็นความมั่นใจที่สงบ ที่ไม่ต้องการพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น คนที่มีพลังดึงดูดสูง มักเป็นคนที่รู้จักคุณค่าของตัวเอง พวกเขาไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ แต่กลับเป็นคนที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้ พวกเขาไม่กลัวความเงียบ ไม่กลัวการอยู่คนเดียว เพราะพวกเขารู้ว่า ความสุขไม่ได้มาจากการมีคนล้อมรอบ แต่มาจากการเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง และนี่คือเหตุผล ว่าทำไมบางคนถึงดูมีเสน่ห์ ทั้งที่พวกเขาไม่ได้พยายามทำให้ใครหลงไหลเลย พลังดึงดูดที่แท้จริงไม่ได้มาจากความพยายามให้ใครสนใจ แต่คือการปล่อยให้ความเป็นตัวเองเปล่งประกาย หลายคนคิดว่าเสน่ห์ต้องมาจากรูปร่างหน้าตา หรือการแต่งตัวที่ดูดี แต่ความจริงแล้ว เสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นเลย พลังดึงดูดของบางคน เกิดจากสิ่งที่พวกเขาเป็น จากพลังงานที่พวกเขาส่งออกไป โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรแม้แต่คำเดียว พวกเขาไม่พยายามเป็นคนอื่น ไม่ต้องเสแสร้งให้ใครพอใจ เพราะพวกเขารู้ว่าเสน่ห์ที่แท้จริง คือการเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ พวกเขาไม่พยายามสร้างภาพ แต่กลับเป็นคนที่ใครๆรู้สึกว่า สามารถไว้ใจได้ สามารถเปิดใจได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน พวกเขาไม่ได้เข้าหาคนอื่น เพื่อหวังให้ตัวเองดูดี แต่เข้าหาเพราะอยากเข้าใจ พวกเขามองเห็นคุณค่าของตัวเอง โดยไม่ต้องให้ใครมายืนยัน พวกเขาให้เกียรติผู้อื่น โดยไม่ต้องลดคุณค่าของตัวเอง นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีพลังดึงดูด ไม่ใช่เพราะพวกเขาเป็นคนสมบูรณ์แบบ แต่เพราะพวกเขาเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องขอโทษใคร และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ พวกเขาเป็นคนที่ใครๆอยากอยู่ใกล้ โดยที่พวกเขาไม่ต้องร้องขออะไรเลย พลังดึงดูดที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำให้คนชอบ แต่คือการทำให้คนรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ บางคนไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง ไม่ต้องแต่งตัวหรูหรา แต่กลับเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เพราะพวกเขามีพลังบางอย่าง ที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ พวกเขาไม่พยายามทำให้ตัวเองโดดเด่น แต่กลับมีออร่าที่ทำให้คนรอบข้างจดจำ พวกเขาเป็นคนที่เข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบฟัง พวกเขาไม่พยายามทำให้ตัวเองดูน่าสนใจ แต่กลับเป็นคนที่น่าสนใจโดยธรรมชาติ เพราะพวกเขาให้ความสนใจกับคนอื่น พวกเขาฟังอย่างตั้งใจ มองตาเมื่อพูดคุย และทำให้คนที่อยู่ตรงหน้ารู้สึกว่ามีตัวตน เมื่ออยู่ใกล้พวกเขา จะรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนอื่น สามารถเป็นตัวเองได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน พวกเขามีความมั่นใจ แต่ไม่ใช่ความมั่นใจที่อวดตัว เป็นความมั่นใจที่สงบ และทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย พวกเขาไม่แข่งขันเพื่อเอาชนะใคร แต่แข่งขันเพื่อเป็นตัวเองที่ดีขึ้นทุกวัน พลังของพวกเขาไม่ใช่พลังที่กดทับคนอื่น แต่เป็นพลังที่ยกคนรอบข้างขึ้น ทำให้คนที่อยู่ใกล้ รู้สึกได้รับการยอมรับ รู้สึกได้รับแรงบันดาลใจ และรู้สึกว่าตัวเองมีค่า และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ บางคนมีพลังดึงดูดสูง โดยไม่ต้องพยายามดึงดูดใครเลย พลังดึงดูดที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้างแต่เป็นสิ่งที่ต้องปล่อยให้แสดงออกมาเอง หลายคนพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ตัวเองเป็นที่สนใจ แต่กลับพบว่ายิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ยิ่งดูฝืนมากขึ้นเท่านั้น ในทางกลับกัน บางคนแทบไม่ต้องทำอะไรเลย แต่กลับเป็นคนที่ใครๆอยากอยู่ใกล้ ความแตกต่างอยู่ที่พลังงานที่พวกเขาส่งออกไป พวกเขาไม่กังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร พวกเขาไม่พยายามเอาใจทุกคน พวกเขาไม่เปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้ได้รับการยอมรับ เพราะพวกเขารู้ว่าเสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการพยายาม แต่มาจากความเป็นธรรมชาติ พวกเขามีความสุขกับตัวเอง ไม่ต้องการให้ใครมายืนยันคุณค่า พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย โดยไม่ต้องให้ใครเห็นหรือชื่นชม พวกเขาไม่ได้พยายามเป็นคนดีในสายตาใคร แต่เป็นคนดีในแบบที่ตัวเองอยากเป็น พวกเขาไม่ได้พูดเพื่อให้คนอื่นประทับใจ แต่พูดในสิ่งที่มีความหมาย และฟังในแบบที่ทำให้คนอื่นรู้สึกมีค่า พลังของพวกเขาไม่ได้อยู่ที่การสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดี แต่คือการส่งพลังงานที่ดีออกไปโดยธรรมชาติ และเพราะแบบนี้ พวกเขาจึงไม่ต้องวิ่งไล่ความสนใจจากใคร แต่กลับเป็นคนที่ใครๆอยากเข้าใกล้เอง พลังดึงดูดที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณแสดงให้โลกเห็น แต่มาจากสิ่งที่คุณเป็นเมื่อไม่มีใครมอง บางคนใช้เวลาทั้งชีวิต พยายามทำให้ตัวเองเป็นที่ชื่นชอบ พยายามพูดในสิ่งที่คนอยากฟัง พยายามทำในสิ่งที่คนอยากเห็น แต่สุดท้ายกลับรู้สึกเหนื่อย เพราะต้องสวมบทบาทที่ไม่ใช่ตัวเอง ในขณะที่บางคนไม่ได้พยายามดึงดูดใคร แต่กลับเป็นคนที่ใครๆอยากอยู่ใกล้ เพราะพวกเขารู้ว่า พลังดึงดูดไม่ได้มาจากความพยายาม แต่มาจากความเป็นธรรมชาติ พวกเขาไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครชอบ แต่เป็นตัวเองแล้วปล่อยให้คนที่เหมาะสมเข้ามา พวกเขาไม่สนใจว่าคนทั้งโลกจะคิดยังไง แต่สนใจว่าตัวเองใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าหรือไม่ พวกเขาไม่ได้ใช้เวลาไปกับการพยายามทำให้คนอื่นพอใจ แต่ใช้เวลาไปกับการทำสิ่งที่มีความหมาย พวกเขาไม่ได้แค่พูดให้ดูดี แต่ใช้ชีวิตให้เป็นแบบอย่าง และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีพลังดึงดูด พวกเขาไม่ต้องการให้ใครเห็นคุณค่า เพราะพวกเขารู้คุณค่าของตัวเอง พวกเขาไม่ต้องสร้างภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ เพราะพวกเขารู้ว่าเสน่ห์ที่แท้จริง คือการเป็นตัวเองโดยไม่มีเงื่อนไข และเมื่อใครสักคนสามารถเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องพยายามเป็นที่ยอมรับ เขาจะกลายเป็นคนที่มีพลังดึงดูด โดยไม่ต้องพยายามเลยแม้แต่น้อย พลังดึงดูดที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำให้คนหลงใหล แต่มาจากการเป็นตัวเองอย่างแท้จริง คนที่มีพลังดึงดูดสูง ไม่ได้พยายามให้ใครชอบ แต่กลับเป็นคนที่ใครๆรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ พวกเขาไม่ได้พยายามเป็นที่ยอมรับ แต่กลับได้รับการยอมรับ เพราะพวกเขาใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจ โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น พวกเขาไม่พูดมาก แต่ทุกคำที่พูดมีความหมาย พวกเขาไม่พยายามเป็นศูนย์กลาง แต่กลับเป็นคนที่ทุกคนอยากฟัง พวกเขาเข้าใจว่า พลังดึงดูดไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เห็น แต่อยู่ที่สิ่งที่รู้สึก เมื่ออยู่ใกล้พวกเขา จะรู้สึกได้ถึงความจริงใจ รู้สึกได้ถึงความมั่นคงทางอารมณ์ และรู้สึกว่าตัวเองมีค่า พวกเขาไม่ได้ทำให้คนอื่นรู้สึกต่ำต้อย แต่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองพิเศษ พวกเขาไม่ได้เรียกร้องความสนใจ แต่กลับเป็นคนที่ถูกจดจำ พวกเขาไม่ได้พยายามทำให้ใครรัก แต่กลับเป็นคนที่ใครๆ รัก โดยที่พวกเขาไม่ต้องร้องขอ และนี่คือพลังดึงดูดที่แท้จริง พลังที่ไม่ได้สร้างขึ้น แต่เป็นพลังที่เปล่งออกมาจากข้างใน โดยไม่ต้องพยายามแม้แต่น้อย พลังดึงดูดที่แท้จริงไม่ได้มาจากการพยายามให้ใครสนใจ แต่มาจากการเป็นตัวเองโดยไม่ต้องฝืน บางคนพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองดูดี เพื่อให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับ เพื่อให้ตัวเองเป็นคนที่ใครๆ หลงไหล แต่ยิ่งพยายาม ยิ่งดูเหมือนไม่เป็นธรรมชาติ ในขณะที่บางคนไม่ต้องพยายามเลย แต่กลับเป็นที่สนใจ โดยที่พวกเขาแทบไม่ต้องพูดอะไร เพราะพวกเขามีบางอย่างที่คนรอบข้างสัมผัสได้ พวกเขามีความสงบภายใน ไม่ต้องการการยืนยันจากใคร ไม่ต้องการให้ใครมายอมรับ เพราะพวกเขายอมรับตัวเองแล้ว พวกเขาไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไง แต่สนใจว่าตัวเองใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์กับตัวเองหรือไม่ พวกเขาไม่เสแสร้ง ไม่สร้างภาพ ไม่พยายามเป็นคนที่ไม่ใช่ แต่กลับเป็นคนที่น่าจดจำ เพราะพวกเขาเป็นตัวเองอย่างแท้จริง พวกเขาไม่ได้ใช้คำพูดหวานหู แต่ใช้ความจริงใจในการเชื่อมต่อกับคนอื่น พวกเขาไม่ได้สร้างเสน่ห์ แต่เสน่ห์ของพวกเขาเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เมื่อคุณอยู่ใกล้พวกเขา คุณจะรู้สึกสบายใจ รู้สึกได้รับการยอมรับ และรู้สึกว่าคุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครพอใจ นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีพลังดึงดูดสูง พวกเขาไม่ได้พยายามดึงดูดใคร แต่กลับเป็นคนที่ใครๆอยากเข้าใกล้เอง เพราะพลังดึงดูดที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสดงออก แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากข้างในโดยธรรมชาติ พลังดึงดูดที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเรียกร้องความสนใจ แต่มาจากความมั่นคงภายในที่คนรอบข้างสัมผัสได้ บางคนอาจคิดว่าการมีเสน่ห์ต้องมาจากรูปร่างหน้าตา ต้องมาจากคำพูดที่โน้มน้าวใจ หรือพฤติกรรมที่ทำให้ตัวเองดูโดดเด่น แต่คนที่มีพลังดึงดูดสูง ไม่ได้ต้องการให้ใครมาสนใจ พวกเขาไม่วิ่งไล่ความรัก ไม่ไล่ล่าการยอมรับ แต่กลับได้รับสิ่งเหล่านั้น โดยที่พวกเขาแทบไม่ต้องร้องขอ เพราะพวกเขามีพลังที่สงบ พลังที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย รู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ พวกเขาไม่ต้องพยายามพูดให้ดูฉลาด แต่กลับเป็นคนที่ทุกคนอยากฟัง เพราะพวกเขาพูดจากความเข้าใจ ไม่ใช่แค่พูดเพื่อเอาชนะ พวกเขาไม่ต้องแสดงออกว่าตัวเองสำคัญ แต่กลับเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อคนรอบข้าง พวกเขาไม่ต้องแข่งขันกับใคร แต่กลับเป็นคนที่ใครๆอยากเรียนรู้จาก พวกเขาเข้าใจว่า พลังดึงดูดที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เห็น แต่อยู่ที่ความรู้สึกที่ส่งออกไป เมื่ออยู่ใกล้พวกเขา คุณจะรู้สึกได้รับการยอมรับ โดยไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น พวกเขาไม่เปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้เข้ากับใคร แต่คนที่เหมาะสม จะเข้าหาพวกเขาเอง นี่คือเหตุผลที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ พวกเขาไม่ต้องใช้คำพูดดึงดูดใคร แต่กลับทำให้คนรอบข้างรู้สึกอยากอยู่ใกล้ พลังดึงดูดไม่ได้มาจากการสร้างภาพ แต่มาจากความเป็นตัวเอง ที่เปล่งออกมาโดยไม่ต้องฝืน และนี่คือสิ่งที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย พลังดึงดูดที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเป็นที่สนใจของทุกคน แต่มาจากการเป็นที่จดจำของคนที่ใช่ บางคนพยายามทำให้ทุกคนรัก พยายามทำให้ทุกคนยอมรับ พยายามเปลี่ยนตัวเองให้ตรงกับความคาดหวังของคนอื่น แต่สุดท้ายกลับรู้สึกเหนื่อย และไม่มีใครเห็นค่าที่แท้จริง ในขณะที่บางคนไม่ได้พยายามทำให้ใครชอบ ไม่ได้พยายามปรับตัวให้ถูกใจใคร แต่กลับเป็นคนที่ใครๆ จดจำ พวกเขารู้ว่าเสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การถูกใจทุกคน แต่อยู่ที่การเป็นตัวเอง และปล่อยให้คนที่ใช่เข้ามาเอง พวกเขาไม่เสียเวลาหาความรัก แต่ใช้เวลาเติมเต็มตัวเอง และรักตัวเองให้มากพอ พวกเขาไม่เรียกร้องความสนใจ แต่กลับเป็นคนที่ใครๆอยากรู้จัก พวกเขาไม่ได้ทำให้ตัวเองดูสมบูรณ์แบบ แต่กลับดูน่าสนใจ เพราะพวกเขาเป็นตัวเองโดยไม่ต้องปรุงแต่ง พวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดเสียงดัง แต่ทุกคำที่พูดมีความหมาย พวกเขาไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ทุกคนรัก แต่เป็นคนที่มีค่ากับคนที่ใช่ และนี่คือพลังดึงดูดที่แท้จริง ไม่ใช่การทำให้ทุกคนชอบ แต่เป็นการปล่อยให้คนที่เหมาะสม ดึงดูดเข้ามาหาเอง พลังนี้ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คุณพยายามทำ แต่มันเกิดขึ้นเอง เมื่อคุณเลือกที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง พลังดึงดูดที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการแสวงหาการยอมรับ แต่มาจากการยอมรับตัวเองก่อน หลายคนใช้ชีวิตโดยมองหาการยอมรับจากคนรอบข้าง พยายามทำให้ตัวเองดูดี พยายามเป็นคนที่ใครๆ ต้องการ แต่ลืมถามตัวเองว่า นี่ใช่ตัวฉันจริง ๆ หรือเปล่า ในขณะที่บางคนไม่ได้วิ่งตามความชื่นชมจากใคร แต่กลับเป็นคนที่ใครๆอยากอยู่ใกล้ เพราะพวกเขารู้ว่า เสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการเป็นที่ยอมรับของคนทั้งโลก แต่มาจากการยอมรับตัวเองก่อน พวกเขาเข้าใจข้อดีของตัวเอง รู้จุดอ่อนของตัวเอง และไม่รู้สึกผิดกับมัน พวกเขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น แต่กลับเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น พวกเขาไม่ได้พยายามเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่เลือกเป็นคนที่จริงใจ เมื่อคุณอยู่ใกล้พวกเขา คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น แต่สามารถเป็นตัวเองได้โดยไม่ต้องกลัว พวกเขาส่งพลังงานที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกมั่นใจ รู้สึกมีคุณค่า โดยไม่ต้องใช้คำพูดสวยหรู พวกเขาไม่ได้ต้องการความสนใจ แต่กลับเป็นคนที่ใครๆให้ความสนใจโดยธรรมชาติ พวกเขาไม่ได้ต้องการเป็นที่รักของทุกคน แต่เป็นคนที่มีค่ากับคนที่เหมาะสม และนี่คือพลังดึงดูดที่แท้จริง ไม่ได้มาจากรูปร่าง ไม่ได้มาจากการพูดเก่ง ไม่ได้มาจากความสมบูรณ์แบบ แต่มาจากความจริงใจที่คนสัมผัสได้ และมาจากการยืนหยัดเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องให้ใครมายืนยัน